สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมออฟในช่องชีวิตหลังดอกเบี้ยนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ถ้ามีเสียงรบกวนดังเข้ามาในช่องก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับ เพราะว่ามีพวกน้องๆพนักงาน เขามานั่งกินเหล้านะครับ อาจจะมีเพลงเล็ดลอดเข้ามาในช่องหรือเสียงคุยกันนะครับ ก็หวังว่า FC คงไม่ว่าอะไรนะครับผม ก็คือส่งท้ายปีเก่าเนาะ ก็คืออยากจะเอาความเครียดที่สะสมมา มาทิ้งไว้ในวงเหล้าบ้าง ระบายให้เพื่อนฟังบ้าง ก็อะไรประมาณนั้นนะครับ ทุกคนไม่ต้องคิดมากนะครับ และตัวผมเองก็จับมุมในการถ่ายคลิปแบบเฉียงๆนะครับ เพราะว่าเรื่องราวของน้องธนกฤต ตัวผมเองจดไม่ทันนะครับทุกคน ซึ่งถ้าจดแล้วมันก็จะมีประมาณ 4-5 หน้ากระดาษ ผมเองก็ทำลงในคอมเลยนะครับ และก็จะอ่านให้ทุกคนฟังโดยสังเขป หลักๆก็จะแกะเสียงเอาจากโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง เหมือนที่ผมทำให้ทุกคนฟังในคลิปก่อนๆนั่นแหละครับ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวพวกเราไปฟังว่าน้องธนกฤตเล่นพนันบาคาร่าได้กำไรเท่าไหร่ แล้วก็เสียเท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตอ่านเอานะครับทุกคน ชีวิตของธนกฤต ข้าราชการที่เคยมีทุกอย่าง และก็หมดทุกอย่างเพราะบาคาร่า ผมชื่อธนกฤตครับ อายุ 38 ปี ทำงานเป็นข้าราชการอยู่ที่แห่งหนึ่ง เงินเดือนประมาณ 30,000 กว่าบาท ถ้ามองจากข้างนอกชีวิตผมถือว่าดีมากครับ ผมเคยมีแฟน มีบ้าน มีรถ มีเงินเก็บอยู่ประมาณ 4-5 แสนบาท มีเงินสดติดตัวอีก 100,000 มีทองอีก 4 บาท พูดง่ายๆ ตอนนั้นผมไม่ได้ลำบากเลย เป็นชีวิตข้าราชการธรรมดาธรรมดาที่มั่นคง มีอนาคต มีคนรัก และก็มีเงินเก็บ แต่ทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไป ตั้งแต่ผมรู้จักคำว่าบาคาร่า จุดเริ่มต้นที่คิดว่าไม่อันตราย ตอนต้นปี 65 ผมได้รู้จักบาคาร่าจากเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ตอนนั้นผมมีเวลาว่างเยอะ แล้วก็คิดเหมือนคนทั่วไปเลยครับ เล่นขำๆ สนุกสนุก นิดหน่อย คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ครั้งแรกผมเติมเงินเข้าไป 500 บาท เล่นไปสักพัก ได้กลับมา 500 ถึง 600 บาท แล้วผมก็แจ้งถอน ภาพจำตอนนั้นมันติดหัวมาก มันทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันได้เงินจริงว่ะ หลังจากนั้น ผมก็เริ่มเล่นเรื่อยๆ วันหนึ่งได้กำไร 600 ถึง 700 บาท แล้วก็ถอนมีความสุขมาก เล่นแบบนี้อยู่ 2 ถึง 3 เดือน เงินในบัญชีที่เอาไว้เล่นเริ่มขยับขึ้นมาวงเล็บก็คือได้กำไรนะครับ อยู่ประมาณ 70,000 กว่าบาท สุดยอดไหมครับทุกคน ผมเริ่มรู้สึกมั่นใจ รู้สึกว่าตัวเองควบคุมมันได้ แฟนผมรู้ว่าผมเล่นการพนัน เขาเตือน เขาว่า เขาขอให้ผมหยุด แต่ตอนนั้นผมไม่ฟังเลยครับ ผมมั่นใจในตัวเองมาก คิดว่าผมไม่เหมือนคนอื่น ผมคิดว่าผมฉลาดพอ จนกระทั่งคืนหนึ่งทุกอย่างพัง คืนนั้นผมเติมเงินเข้าไปเล่น แต่แทงอะไรก็ไม่ถูก เงินกำไรที่เคยได้สะสมไว้ 70,000 บาท หมดในคืนเดียว ผมนั่งนิ่ง เสียใจ แต่ในใจคิดว่าไม่เป็นไร พรุ่งนี้เอาใหม่ได้ วันรุ่งขึ้นผมเติมเงินเข้าไปเล่นอีก แรกๆ โดนไปก่อน 10,000 บาท ผมเริ่มโมโห เริ่มเพิ่มไม้ ก็คือเพิ่มเดิมพันนะครับ ลงไม้ละ 3,000 ไม้ละ 5,000 แล้วผมก็ได้คืน ไม่ใช่แค่ได้คืน แต่ผมได้กำไรด้วยครับ วันนั้นผมได้มา 120,000 ดีใจมาก แทบจะหลับทั้งที่มือถือยังอยู่ในมือ และตั้งแต่วันนั้น รูปแบบการเล่นของผม มันก็เปลี่ยนไปครับ จากการเล่นสนุก กลายเป็นเล่นหนัก ผมเริ่มเป็นคนที่ออกสตาร์ทไม้ละพันก็คือเริ่มต้นนะครับทุกคนหนักไหม ค่อยๆขยับเป็นวันละ 4,000 ถึง 5,000 บาท ซึ่งมันเยอะนะครับ แต่ตอนนั้นผมมั่นใจมาก และผมก็ทำได้จริง ผ่านไป 4-5 เดือน ผมมีเงินจากการเล่นบาคาร่าประมาณ 4-5 แสนบาท ผมคิดเสมอว่า ถ้าลงเยอะ มันก็ได้เยอะ ผมคิดแบบนั้นจริงๆครับพี่อ๊อฟ สิ้นปี 2565 ผมมีเงินเก็บอยู่ในบัญชีธนาคารกสิกร รวมๆแล้ว ล้านกว่าบาท ผมภูมิใจมาก รู้สึกว่าตัวเองเก่ง รู้สึกว่าตัวเองเอาชนะมันได้ แต่สิ่งเดียวที่ผมไม่รู้เลยคือ ผมติดพนันบาคาร่าแล้ว ต้นปี 2566 ผมยังเล่นเหมือนเดิม ตั้งเป้าไม้ละ 6,000 ถึง 7,000 บาท หลายครั้ง ผมรอด ก็คือเสียไป 100,000 กลับมาได้ 130,000 นี่คือ ภาพรวมในตอนนั้นนะครับ ผ่านไป 3 เดือน ผมได้มาเพิ่มอีก 300,000 บาท กำไรรวมเกือบ 800,000 บาท สุดยอดไหมครับทุกคน เดือนมิถุนายน ผมเสียไปก่อน 300,000 บาท ผมหัวร้อนมาก ผมแทงหนัก ผมแทงไม้ละ 30,000 ไม้ละ 50,000 และผม ก็กลับมาได้ไม่ใช่แค่ได้คืน แต่กำไรวันเดียว 300,000 นะครับ กำไรรวมตอนนั้น มีล้านกว่า ผมภูมิใจสุดๆและผมไม่เคยคิดเลยว่า ผมจะเสียได้อีก ก็คือตามกลับมาได้ทุกครั้งไงครับ สุดยอดไหมครับทุกคน ต้นเดือนกรกฎาคม ผมเติมเงินเข้าไป 5,000 บาท ตั้งใจจะเอากำไรแค่ 3,000 แต่มันก็ไม่เป็นแบบนั้นผมเจอมันกิน ผมเติมใหม่ เจอมันกินอีกผมเริ่ม หงุดหงิด เริ่มมีอารมณ์ โอนครั้งละ 10,000 20,000 แพ้ทุกครั้ง ไม่นานผมเสียไป 200,000 บาท แล้วผมก็คิดว่า ต้องลงไม้หนักแล้ว และตรงนั้นเอง ผมเข้าทางเว็บพนันเต็มๆคือมันป๊อก8ป๊อก9กินผมอย่างเดียว ผมโดนไปอีก 300,000 บาท รวมวันเดียว 500,000 บาท ผมเครียดมากครับพี่อ๊อฟ แต่ผมยังไม่หยุด ผมเติมเข้าไปอีก 100,000 บาทแล้วก็หมด หมดวันเดียว 600,000 บาท ผมหยุดเหลือกำไรประมาณ 400,000 บาท แต่วันรุ่งขึ้น ผมเล่นอีก รอบนี้ มันล็อกกินอย่างเดียว ผมหมดไปอีก 400,000 บาท เงินกำไรล้านกว่าบาทหมดเกลี้ยง ภายใน2 วัน โอ้โห หนักจริงๆ เห็นไหมครับ อารมณ์ของคนหัวร้อนใจร้อนจะเป็นแบบนี้ครับ ทุกคนฟังดีๆนะครับ หลังจากนั้นผมเอาเงินเก็บจริง 500,000 บาทมาเล่นครับพี่ออฟ ตั้งใจเล่นน้อยๆ แต่พอหัวร้อนก็ลงหนัก เงิน 500,000 บาท หมดภายใน 10 วัน ก็คือโดนวันละ 50,000 นะครับทุกคน ผมไม่มีเงินแล้ว ผมนำทอง 4 บาทไปจำ ได้เงินมา 60,000 บาท หมดภายในวันเดียว ผมเครียดมาก กลัวแฟนรู้ พยายามปกปิด เลิกได้พักหนึ่ง แต่พอเข้าเดือนธันวาคม ผมหวนกลับมาเล่นอีก เงินเดือนออก แล้วก็เล่นได้กำไรมา 100,000 บาท สุดท้ายก็หมดอีก เพราะว่าตัวเองลงหนักนะครับ ผมเลยเอาเล่มรถไปเข้าไฟแนนซ์ ได้เงินมา 250,000 บาท แล้วก็หมดอีกภายในเดือนกว่า ผมคิดอะไรไม่ออก ผมก็เลยได้ไปทำบัตรเครดิต ได้วงเงินมา 340,000 ผมก็เอาไปเล่นจนหมด และในที่สุดก็ได้ไปกู้นอกระบบเขามาเอามา2เจ้า รวมเป็น 100,000 บาท ก็คือเอามาเจ้าละ 50,000 ดอกร้อยละ 10สุดท้ายก็หมดอีก และก็ยืมญาติพี่น้องรวมๆกัน 200,000 บาท แล้วก็เอาไปเล่นจนหมดอีก ทีนี้เจ้าหนี้ก็ทวง แฟนรู้ทะเลาะกันหนัก สุดท้ายแฟนก็ให้กำลังใจให้เลิก ผมเลิกได้พักหนึ่ง ใช้หนี้ไปบ้าง ต้นปี 2568 มีเงินในบัญชีอยู่ 30,000 ผมก็กลับไปเล่นอีก ได้กำไร 120,000 ไม่เอาเงินไปใช้หนี้เขาเก็บไว้ และสุดท้ายเงิน 120,000 ก็หมดภายใน เดือนเดียว และเงิน 30,000 บาท ก็หมดไปตามด้วยนะครับโอ้โหหนักจริงๆแล้วหลังจากนั้น ผมก็ดึงบัตรเครดิตมาอีก 100,000 บาท แล้วก็หมดอีก แล้วก็ไปกู้พรมิตรมาอีก 60,000 สินเชื่อของ SCB อีก 40,000 บาท หมดอีก เงินเดือนไม่พอใช้หนี้เจ้าหนี้ โทรมาทวงทุกวัน สุดท้ายแฟนผมก็รู้ ว่าผมกลับไปเล่นพนันอีก ทะเลาะกันหนักมาก และในที่สุด เขาก็เลิกรากับผมคือไปอยู่กับพี่สาวของเขานะครับ ผมอยู่คนเดียวหนี้เต็มตัวไม่มีอะไรเหลือ ทุกวันนี้ผมนอนร้องไห้ คิดอย่างเดียวว่าไม่น่าเลย เงินเก็บหมดไปประมาณ 1,500,000 กว่าบาท แล้วก็มีหนี้เล่มรถเข้าไฟแนนซ์อีก 250,000 ฟังดีๆนะครับทุกคน บัตรเครดิต 340,000 นอกระบบอีก 100,000 ยืมญาติอีก 200,000 พรมิตรอีก 60,000 SCB อีก 40,000 หนี้รวมโดยประมาณ 2.5 ล้านถึง 2.6 ล้านนะครับนี่ยังไม่รวมดอกนะครับทุกคน บาคาร่ามันไม่เคยให้ใครรวย มันแค่ยืมความหวังมาให้เรา แล้วเอาชีวิตเราไปทั้งดวง ถ้าวันนี้คุณยังคิดว่าเดี๋ยวเอาคืนได้ จบลงแล้วครับสำหรับเรื่องราวของธนกฤต โอ้โหผมฟังดูเนี่ย ผมสุดๆเลยนะครับธนกฤตเนี่ย เอาง่ายๆว่าเงินเดือนก็ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่เคยทะเลาะกันกับแฟนเลยในครั้งก่อนที่ยังไม่ติดบาคาร่า ก็คือรักกันมาก แต่พอวันหนึ่งธนกฤต ไปเจอ เพื่อนเล่นพนันแล้วเขาได้กำไรนั่นแหละมันเลยเป็นจุดเปลี่ยน ของอนาคต ของครอบครัวของตัวเอง ตอนนั้นแฟนก็รู้นะ ว่าธนกฤตเล่นเห็นไหมตามที่ผมพูดในคลิป แต่ด้วยความมั่นใจในตัวเองอะ ทุกคนเข้าใจไหม แล้วอายุธนกฤตในตอนนั้นก็อายุประมาณ35ปีผมก็เคยบอกแล้ว ว่าอายุ35น้อยคน ถ้าติดพนันหนักๆแล้วจะกลับตัวได้ ธนกฤตเป็นหนึ่งในนั้นครับ ทุกคนเห็นไหมเล่นได้กำไรล้านกว่าเลยนะ เงินล้านกว่าบาทเนี่ยบางคนมองว่าเฮ้ยพี่ออฟ ก็เอาไปซื้ออะไรก็ได้ที่มันมีประโยชน์ใช่ครับ ผมก็อยากให้ธนกฤตหรือให้ทุกคนคิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ปรากฏว่า พวกเรามองแค่ระยะสั้น แต่ไม่เคยมองระยะยาวระยะยาวธนกฤตหมดแล้วไม่เหลืออะไร เป็นหนี้เขาอีกเห็นไหมเมื่อกี้ผมก็รวมให้ดูแล้ว แล้วมันต่างจากพวกเราตรงไหน ตอนที่พวกเราได้กำไรมา 4-5 แสนทำไมไม่เอาเงินไปให้พ่อกับแม่ล่ะครับ ไปซื้ออะไรล่ะครับ แล้วทำไมเล่นจนหมดแล้วก็เป็นหนี้เขามาจนถึงทุกวันนี้ นี่ไง คือคำถามที่ผมอยากถามทุกคนแต่คำตอบเนี่ยผมน่าจะรู้แล้ว เพราะมันเกิดจากการมีเวลาว่างไงครับ ไม่รู้จะเอาเวลาว่างไปทำอะไร โทรศัพท์เครื่องเดียวก็อยู่กับเราในนั้นมีแอปธนาคาร มีเว็บพนัน อยากหาเงิน อยากอาศัยทางลัด แค่นั้นเอง ความคิดในครั้งก่อนจะเล่นแค่พอขำๆสนุกสนุก100 200ก็พอ แต่หารู้ไหมว่าเล่นไปแล้วมันมีภาพจำเลยได้กลาย เป็นการเอาเงินเยอะๆไปแลกเงินแค่100 200มันก็เป็นแบบนี้แหละครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนดูธนกฤตไว้เป็นตัวอย่าง การพนันบาคาร่าไม่เลือกคนที่รวย ไม่เลือกคนที่จน ไม่เลือกใครทั้งนั้นไม่มีความปราณีหรือห่วงใยใครทั้งนั้น ถ้าคุณยังไม่เลิกเล่น คุณก็จะพบจุดจบหรือลงเอยคล้ายๆกัน ก็คือหมดตัวแล้วก็ เป็นหนี้เขา หวังว่าคลิปนี้ คงเป็นบทเรียนให้กับพวกเราทุกคนนะครับ มีเงิน อยู่ในบัญชี แต่ว่า ก็อยากได้นิดอยากได้หน่อย และสุดท้ายพอเล่นไปจริงๆนิสัยเก่าๆของตัวเองก็กลับมา เคยลงไม้ละ 10,000 ไม้ละ 20,000 หรือไม้ละ 50,000 และทีนี้มันก็กลายเป็นภาพจำแล้วก็ยึดทางเก่าของตัวเอง ได้กำไร 120,000 หรือ 200,000 มันก็หมดเร็วครับเพราะเคยได้ไว ผีพนันนะมันไม่ไปไหนหรอกพฤติกรรมของเรานั่นแหละ มันก็ซ่อนอยู่ตรงนั้นแหละมันรอวันที่เราเปิดเฉยๆแล้วไปสะกิดมันเฉยๆ และทีนี้ก็กลับมา ทุกคนไม่ต้องคิดมากหรอกครับ เราเลิกพนันมาได้1 ปี ตอนนั้นเราหมดจากพนันบาคาร่า และทีนี้เรามีความคิดว่าเรามีเงินแล้ว เราน่าจะเลิกได้แล้วแต่เราจะไม่เล่นบาคาร่า เราจะไปปั่นสล็อต ผมเคยพูดในคลิปก่อนๆย้ำเตือนบ่อยมากว่าคนเล่นพนันทุกคนจะชอบทางเก่าของตัวเอง ก็คือ ไม้ตายหรือไพ่ใบสุดท้าย ตอนนั้นคุณไปปั่นสล็อตแล้วคุณโดนมันกินเล่นเกมไหนก็เจอมันกินหมดไป10,000และทีนี้แหละ สมองมันจะจำว่าตัวของคุณเอง เคยเล่นอะไรแล้วได้กำไรคือเกือบหลับแต่กลับมาได้ แล้วตอนนั้นเป็นบาคาร่าเราจะเข้าไปใหม่ แล้วไปเล่น ห้องของเราค่ายของเรา แล้วเราก็จะเริ่มตามทุน และทีนี้ถ้าเราตามทุน กลับคืนมาได้จากบาคาร่า สล็อตเราจะไม่สนใจแล้ว เชื่อผมดิเราจะยึดเกมนั้นทันทีนั่นคือทางเก่าของเรา นี่คือต้องระวังให้ดีนะครับทุกคน ตัวผมเองเมื่อก่อน ที่เสียพนันเยอะๆวงเล็บป๊อกเด้ง ผมเคยคิดเหมือนกันว่าถ้าผมเปลี่ยนไปเล่นเสือมังกร หรือไฮโลก็น่าจะดีนะ แต่ตอนนั้นผมก็เล่นได้แค่5 วัน ทีนี้พอเสียผมก็กลับไปป๊อกเด้งเหมือนเดิมแล้วก็ยึดเกมนั้น มาโดยตลอด แล้วผมก็ได้รู้นะครับ ว่าคนเล่นพนันส่วนใหญ่จะมีภาพจำและฝังใจในเกมเก่าเสมอ อะไรก็ไม่สามารถทดแทนความรู้สึกกันได้ ยิ่งถ้าตัวเองเคยได้เยอะอย่างธนกฤตเนี่ยเคยได้กำไรจากบาคาร่าล้านกว่า ถ้าจะเปลี่ยนไปเล่นไฮโลหรืออย่างอื่นไม่มีทางเป็นไปได้ครับอาจจะเป็นไปได้แค่วันสองวันสุดท้ายก็ต้องกลับทางเก่าของตัวเองเหมือนเดิมนะครับ นี่คือผมอยากให้ทุกคน ฟังแล้วเตือนสติไม่มีใครได้กำไรจากการพนันไปตลอดหรอกครับ ซึ่งเรามองว่าเราได้เป็นล้านนะเงินเป็นล้านก็ไม่ใช่น้อยๆนะแต่เงินล้านกว่าบาทเนี่ยอยู่กับเราได้ กี่วันกี่เดือนแล้วก็กี่ปีและสิ่งที่เราจะต้องคิดว่า และก็ อยู่กับเราณตอนนี้นี่คืออะไรก็คือหนี้สิน กับคำโกหกนะครับมันจะเบียดอยู่ คู่กันมาตลอดบางคนบอกครอบครัวไปแล้วแต่หนี้สินก็ยังอยู่เห็นไหม แต่ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีถ้าเราเลิกวันต่อวันได้สำหรับบางคนเนี่ยเลือกเก็บไว้2อย่างเลยก็คือหนี้สิน กับคำโกหก มันจะผ่านไปยากมากครับ เรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลา แล้วหนี้สิน ทุกคนต้องนึกให้ดีนะครับ มันจะเป็นตัวที่มาเร่งรัดความรู้สึกของเรา บางทีอยากทำให้เราหวนพนัน ก็มีนะครับอย่างเช่นหนี้ดอกลอย กับนอกระบบ คือหนี้พวกนี้ มันเป็นหนี้ดอกแพง มันบังคับไฟหรือบังคับใจเราให้รีบหามาให้เขา เพราะมันมีผลหลายอย่าง อย่างเช่นเจ้าหนี้โทรมาทวง เขาขู่ว่าถ้าเราไม่จ่ายเขาตรงกำหนด เขาก็จะโพสต์ประจานหรือโบกครอบครัวของเรา นี่ไงครับ มันเลยเป็นช่องทางให้เราต้องหาเงินมาใช้หนี้เขาให้ไวที่สุดตอนนั้นตัวเองอาจจะมีเงินในบัญชีแค่500แล้วก็ได้เผลอใจเติมเงินเข้าไปเล่นพนันถ้าฟลุกโชคดีได้กำไรก็ได้เงิน ไปจ่ายหนี้เขา แล้วถามว่าจากนั้นหยุดไหมไม่หยุดก็เล่นต่อไปเรื่อย เพราะคิดว่าถ้าได้กำไรขึ้นมาบ้าง ก็จะเอาเงินมาไว้กินมาไว้ใช้หรือไม่เก็บไว้เป็นเงิน เพื่อจะใช้หนี้เขา ในวันถัดไป <coughs> สุดท้าย เมื่อคิดแบบนี้ไปเรื่อยๆจะต้องมีวันพลาดแล้วก็หมดเงินในทุกครั้ง แล้วก็มาเครียดเรื่องหนี้สินอีก มันก็เป็นแบบนี้แหละครับนี่คือวงจรในการไปของมัน ก็ขอให้พวกเราทุกคนฟังแล้วมีสตินะครับหลายคนเนี่ยอาจจะถึงบ้านแล้ว อยู่ที่บ้านนอกแล้วก็ขอให้ทุกคนนะ ฟังคลิปของผมด้วย แล้วก็ทำกิจกรรมด้วย อยู่กับครอบครัว เอาความเศร้าโศกเสียใจอะไรต่างๆไปเหยียบทิ้ง ในที่ตรงนั้น โยนมันทิ้งเลย แล้วก็จะส่งท้ายปีเก่าปีแห่งการไม่ได้อะไรเลยการเสียใจหรือการหวนพนัน ทิ้งไว้ในปีนี้นะครับแล้วปี 2569 ซึ่งเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วัน เราก็จะเป็นคนใหม่เลิกพนันวันต่อวันให้ได้ ไม่ต้องไปมองถึงอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่ง ขอแค่เราทำ1วันให้ได้ก็พอ24ชั่วโมง ทุกคนว่ามันง่ายไหม ง่าย ถ้าเรามีสติเราเข้าใจ มันทำได้แล้วพร้อมรับความกระวนกระวายหรือความทรมาน แต่ถ้าคุณยังคิดว่าเดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อน อาจจะมีความเป็นไปได้ คุณหวนเข้าไปเล่น นั่นแหละครับ ในอนาคตคุณจะไม่สามารถเลิกพนันได้เลย เพราะวันง่ายๆเรื่องแค่นี้ เลิกแค่1วันคุณยังเลิกไม่ได้เลย คุณก็จะต้องหมดไปเรื่อยๆและก็อยู่ ที่เดิมไปเรื่อยๆวันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่า มันก็อยู่เหมือนเดิม และผมก็เชื่อว่าถ้าคุณคิดแบบนี้คุณอาจจะได้เป็นเหมือนธนกฤตก็คือการได้อยู่คนเดียว อย่างสมใจอยากนะครับหมดจากพนันก็ว่าเยอะแล้ว แต่ถ้าโดนแฟนทิ้งอีก โอ้โหมันเป็นอะไรที่คูณ10หรือคูณ100นะครับทุกคนแทบหมดหนทางไปหมดกำลังใจหมดอะไร หลายๆอย่าง คุณอย่าให้ผมพูดเลยนะผมเองนะพูดบ่อยมากเรื่องนี้ ตัวผมในครั้งนั้น เอาง่ายๆว่าแทบเป็นบ้า นั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม มองดูทุกอย่าง ซึ่งมันไม่เหลืออะไรแล้ว มันหมดแล้ว เรารัก แฟนเรามาก แต่สุดท้ายแฟนเรา เขาคิดแค่ว่า เขาไม่อยากอยู่กับคนเล่นพนันครับอยู่ไปก็ไม่มีอนาคต คนหนึ่งสร้างคนหนึ่งผลาญ แล้วเจอคนที่มาชอบ คนที่เขามาจีบเขาดีกว่าเรา เขามีบ้านเขามีรถเขามีทุกอย่าง แต่เราก็ต้องดูหนังหน้าของตัวเองในตอนนั้นว่าเรามีอะไรบ้าง ส่องดูกระจกเป็นตัวเรานั้นถูกต้องแล้วแต่รอบข้างไม่มีอะไรเลย เงินจะซื้อข้าวกินก็ยังไม่มีอนาคตก็ไม่รู้อยู่ไหน ใช่ไหมครับทุกคนมันก็เป็นแบบนี้แหละความจริงก็คือความจริง แต่ถ้าคุณเลิกพนันตั้งแต่วันนี้ คุณก็สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้เหมือนกัน จากคนที่ไม่มีอะไรเลย กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจนะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ เริ่มต้นใหม่นะ เลิกพนันวันต่อวันให้ได้ ดูบทเรียนของธนกฤตให้ดี กำไรที่เคยได้มันมาเป็นล้านกว่า มันจะอยู่กับเราไม่นานนะครับ เพราะเราโลภและก็ใจใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณไม่เคยได้กำไรขนาดนี้ก็อย่าอยากได้เลย ตั้งใจทำงาน ทำงานเนี่ยได้แน่ๆนะครับ แต่ถ้าเราเติมเงินเข้าไปเล่นการพนัน เราอาจจะได้กำไรในวันนี้หรือวันข้างหน้า แต่ในอนาคตเสียหมดแน่นอน ไม่หนำซ้ำก็ยังเป็นหนี้เขาอีกนะครับ เสียใจไหมครับทุกคน โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องลาทุกคนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ